กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้คืองานหยังนะครับมื้อนี้คืองานเริ่มต้นฤดูการผลิต นะครับพอที่ผลิตแต่ละปีก็ต้องมีการจัดงานเริ่มต้นฤดูการผลิตซะก่อนมื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่มีฐานเรียนรู้นะครับโดยเจ้าขององค์ความรู้เลยนะครับก็คือทางพัฒนาที่ดิน และฐานที่สองได้รับเกียรติเป็นพิเศษจากวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถเลยนะครับก็คือทั้งประมงอำเภอเฮาส่วนฐานที่3สุดท้ายหมู่นะครับก็คือฐานเกี่ยวกับเรื่องดิน นะครับก่อนเฮาสิปลูกพืชเฮาต้องตรวจดินซะก่อนนะครับว่าดินเฮานี่มีความเป็นกรดเป็นด่าง
วันที่ 25 มีนาคม 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต หรือ Field Day ประจำปี 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตสินค้าเกษตร หรือ สภก.หมู่ที่ 1 ตำบลนาหว้า อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น การจัดงานในครั้งนี้ นางสาวศศิกา นวลมะลัง ปลัดอำเภออาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอภูเวียง ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีนายธีรชัย สิงห์ธวัฒน์ เกษตรอำเภอภูเวียง เป็นผู้กล่าวรายงาน กิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งดำเนินงานแบ่งกิจกรรมออกเป็น 2 ส่วนคือ 1. ฐานการเรียนรู้ 2. การออกร้านสินค้าเกษตร ซึ่งกิจกรรมฐานการเรียนรู้หลักมี 3 ฐาน ดังนี้ 1. ฐานการตรวจวิเคราะห์ดิน ได้รับความร่วมมือจาก ศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาหว้า เป็นวิทยากรร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอภูเวียง และมีเนื้อหาหลักคือ การใช้ค่าวิเคราะห์ดิน และการนำปุ๋ยสั่งตัดไปใช้ในการปลูกพืช 2. ฐานการปรับปรุงดิน ได้รับความร่วมมือจากพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่น ให้เกียรติเป็นวิทยากร และมีเนื้อหาหลักคือการใช้อินทรีย์วัตถุและสารชีวภาพในการปรับปรุงดิน 3. ฐานการเรียนรู้ด้านการประมง ได้รับความร่วมมือจากกรมประมงอำเภอภูเวียง ให้เกียรติเป็นวิทยากร และมีเนื้อหาหลักคือ การใช้วัสดุที่มีในพื้นที่มาผสมเป็นอาหารปลาและสัตว์น้ำ เพื่อลดต้นทุนในการให้อาหารปลาจากการใช้หัวอาหารแบบเมล็ดที่มีขายในท้องตลาด การจัดกิจกรรม Field Day ในครั้งนี้ ได้รับความสนใจร่วมกิจกรรมจากเกษตรกรที่สนใจอย่างดีเยี่ยม พร้อมนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของตนเองต่อ